ใครเอ่ย เต๋าทีวีพูลหย่อนคำใบ้ซุปตาร์กินกันในเต็นท์ดาราสาวชื่อดังเรื่องเยอะถูกปลดพรีเซนเตอร์มีประเด็นร้อนฉ่าเกี่ยวกับวงการบันเทิงให้หูผึ่งกันอีกแล้วหลังจากพิธีกรมากความสามารถฝีปากกล้าอย่างเต๋าทีวีพูลได้มีการหย่อนคำใบ้ปริศนาทำพากันสงสัยและอยากรู้เป็นใครกันในรายการถามสุดซอยที่มีสาวธัญญาธัญเรศเป็นพิธีกรโดยได้เผยว่ามีเพื่อนที่เป็นผู้หญิงได้กินพระเอกซุปตาร์สองคนสองฝั่งค่ายยักษ์ใหญ่ในเต็นท์เดียวกันอักษรย่อขอไม่บอกเดี๋ยวทางเพื่อนจะโทรมาด่าซึ่งตัวเขาก็เล่าเองด้วยความที่ชอบสองคนนี้อยู่แล้วและตัวเขาก็คบกับพระเอกซุปตาเป็นแฟนอยู่แล้วคนในกองก็รู้หมดพอดีได้มีการไปถ่ายแบบหรือภาพยนตร์กันที่ต่างจังหวัดก็มีการกางเต็นท์นอนกันสองคนแล้วมีซุปตาของค่ายอีกฝั่งมุดเข้าเต็นท์มาสะกิดเพื่อนขอมีอะไรด้วยเขาก็ตกใจแล้วไปสะกิดอีกคนก็บอกโอเคเลยได้กินกันทั้งสองฝั่งในเต็นท์เดียวกันตอนนี้เขาก็เป็นเพื่อนกันพร้อมบอกติดตลกว่ากินกันก็มันดีส่วนอีกประเด็นคือมีน้องดารานักแสดงคนหนึ่งที่ชอบมีปัญหาเกี่ยวกับสัญญาต่างๆคนนี้ก็ชื่อดังมากมีคนมาเล่าให้ฟังถึงพฤติกรรมเยอะแต่รู้สึกเฉยๆแต่ล่าสุดโดนปลดออกจากพรีเซนเตอร์ค่ายรถดังก็เรื่องมากเกี่ยวกับสัญญาซึ่งทางลูกค้าใหญ่เขาเป็นคนเลือกเองพอเสร็จแล้วไม่ให้ใช้มือของตัวเองในการขับรถเพราะมือไม่สวยให้ใช้มือคนอื่นแทนเขาเองก็ไม่ยอมขอคิดค่าใช้มืออีกเป็นหลักแสนรวมถึงสัญญาก็ไม่เซ็นจะร่างมาเซ็นเองลูกค้าไม่ยอมเลยปลดซึ่งอักษรย่อมี2พยางค์ซึ่งงานนี้ก็มีบรรดาชาวเน็ตขาเผือกต่างก็เข้ามาคอมเมนต์และแสดงความคิดเห็นพร้อมกับถามอยากรู้ว่าเป็นใครรวมถึงเป็นเรื่องจริงหรือในประเด็นดังกล่าวกันเป็นจำนวนมาก
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิง อย่าลืมกด subscribe YouTube Daradaily Official กันไว้นะคะ